สวัสดีค่ะ มาพบกับกระบะสีขาวคันนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ แต่ว่าหน้าตาเดิมๆไม่ได้แบบนี้นะ วันนี้ทัดมีเปลี่ยนทรงด้านหน้าให้กับลูกค้าใหม่หมดเลยนะคะ ตัวนี้ใส่กระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะทุกคน เป็นกระจังหน้าสุดฮิตเลยนะคะ คันนี้ลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้เป็น front สีดำนะคะ ขอบสีแดงนะคะ ให้มันมีความดุแต่ไม่ต้องดุเยอะเนาะ แล้วก็แต่งชุดแต่งที่เป็นตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วแบบนี้เน้นดำเงาพร้อมกับหมุดแบบนี้นะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้เนาะ ทีนี้ล้อเนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากเน้นเป็นทรงนุ่มๆนะ ก็เลยใส่เข้าไปกับตัว Mac Oasis ค่ะ เป็นยาง เอ ที ค่ะ สวยๆ แบบนี้เลย มียางให้เลือกเยอะเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยมีการแต่งเพิ่มนะทำเป็นลวดลาย signature มีคำว่า Ranger ค่ะ พร้อมกับตัวกระบะท้ายนะคะ ก็มีคำว่า Ranger ค่ะ เดี๋ยวให้ทางน้องพาวนดูรอบๆเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งเบาๆเนาะแต่สามารถจะทำเป็นยกสูงก็ได้นะ ทรงกระบะเนี่ยยกสูงรถจะเท่มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถบอกแนวทางการแต่งทัดให้ได้หมดเลยนะคะคันนี้นะคะมีราวหลังคานะคะ สีดำเพิ่มมานะคะ และมีการติดฟิล์มเรียบร้อยรอส่งมอบค่ะ ค่ะก่อนจะจบคลิปนะคะอยากจะบอกว่าสามารถแต่งแบบสุดยอดหรือแต่งแบบนี้ได้หมดเลยกับสปอร์ตคันนี้นะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะ แต่ตอนนี้เกียร์ธรรมดาจะไม่ผลิตแล้วเนาะก็มีแต่เกียร์ออโต้ค่ะใครชอบทักมาเลยค่ะ